อิจฉาสุดๆ ไอจีนี้เพียงไอจีเดียวที่ลิซ่าโผล่คอมเมนต์ หลังเปิดมานานแต่ไม่ฟอลโล่ใครเลย เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตหลายๆคนเกิดอาการอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวๆ เมื่อไอดอลสาวมากความสามารถทั้งร้องและก็เต้น อย่างลิซ่าลลิสาแห่งวงแบล็คพิ้งค์โผล่ไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมแฮงเซแฮงว่า That's right baby หลังจากที่เจ้าตัวเปิด ไอ จี มานานแล้ว จนยอดผู้ติดตามทะลุไปถึง สี่สิบห้า ล้าน แต่ก็ไม่เคยฟอลโล่ใครเลยค่ะ และก็แทบจะไม่เคยโผล่คอมเมนต์ใครอีกด้วย แต่ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะ เพราะ ไอ จี ที่หลายๆคนอิจฉานั้นก็คือ ไอ จี น้องแฮง น้องหมาสุดรักของโรเซ่ เพื่อนรักร่วมวงของลิซ่านั่นเองค่ะ เนื่องจากก่อนหน้านี้ลิซ่าได้ให้หมวกใบนี้กับเจ้าแฮงค่ะ สาวโรเซ่ก็เลยถ่ายรูปเท่ๆของเจ้าแฮงตอนใส่หมวก ลงในอินสตาแกรมพร้อมกับข้อความเป็นภาษาอังกฤษเพื่อขอบคุณลิซ่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ